เอาเลยพี่ต้อมท้าเลย
สุปินานัง
นี่
ไอเอ้ยไอเอ้ยแค่สุปินะ สุปินานัง
เฮ้ยรอบเลย
เฮ้ยไอใครวิ่งรอบอ่ะโหไม่ได้ฝันนะเนี่ย
ใช่รอบเลยตอนเนี้ย สี่พันนั้นตอนนี้ได้ยินเสียงวิ่งรอบเลย
สุปินานัง สุปินานัง ถ้าอยู่นอกประตูก็เข้ามาเถิด อยู่ข้างล่าง ไอ้ว่ามันคึมคึมไปปะ
ใช่
มันมัน
มันแปลกๆอะ
อยู่บริเวณไหน ส่งเสียงเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยใครเดินตาม
ใครอ่ะ ไอ้ไม่น่าทักเลยน้องเอ้ย ใคร
ข้างบน
เฮ้ยไอ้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  ไอ้เหล็กที่มันอยู่ไอ้อลูมิเนียมที่มันอยู่ข้างๆข้างบนน่ะ
นี่ทุกคน
ที่มันเป็นตัวกั้นอ่ะอยู่ๆเหมือนคนเอามือสองมือไปเขย่าแล้วมันสั่นเมื่อกี้เลยวิ่งมาดูไม่เจอใครอ่ะ
ใช่ เสียงข้างบนเลย
ทำไมมันเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อย
ไอ้
เฮ้ย
ๆไม่รู้ว่าพี่ไปทำให้เขาโกรธหรือเปล่าทำไมมันแรงชุดแรกเองเนี่ย
ไม่รู้
พี่พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่แค่ท้าทายแล้วก็ท่องคาถาเหมือนเขาเขย่าเขย่ากงอ่ะ
นี่ อีผีอีวิญญาณ มึงอยู่ไหน
เดี๋ยวขอเดินข้างล่างก่อนนะความชัวร์ ความกลัวก็มาแล้วตอนนี้
มึงออกมา อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรจริงอ่ะ
ไม่รู้ สี่พันท่านแชร์ไป